พอดีว่าทางเขตเราน่ะอยากจะอยากจะคุยทำความเข้าใจกับน้องแล้วก็จะดูแลเนาะ
ค่ะ
จ้ะทีนี้เราจะคุยกันได้ยังไงเนาะ ก็คืออย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราเราคุยกันเนาะเราจะได้เราจะได้คุยทำความเข้าใจกันให้ข้อมูลกันอย่างถูกต้องแล้วหนูอยากจะให้เราดูแลช่วยเหลืออะไร
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกัน เป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในโลกของออนไลน์กรณีครูเบญเบญญาภาสอบติดพนักงานราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดสระแก้วต่อมา สามวัน รายชื่อของครูเบญได้หายไปทำให้สังคมเกิดข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เกิดการทุจริตหรือไม่เพราะว่าหลังจากชื่อ น้องได้หายไปมีชื่อน้องปิยโสภาโผล่ขึ้นมาแทนที่ที่สำคัญนามสกุลของ น้องปิยโสภาเนี่ยนะครับเป็นนามสกุลของผู้ใหญ่ ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่น้องท่านหนึ่งซึ่งทำงานอยู่ในสำนักงานกระทรวงศึกษาธิการเราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับเบื้องต้นนะครับก็ขอสอบถามนิดนึงนะครับว่าทำไมชื่อน้องคนแรกหายไปเลยเป็นไปได้ไหมหายไปเพราะว่าประกาศชื่อผิดเพราะเลขลำดับของผู้สอบของน้องสองคนติดกัน เรื่องนี้ในฐานะที่ อยู่ในแวดวงของกระทรวงศึกษาธิการแวดวงของการศึกษานะครับมีความคิดเห็นยังไงครับ
ค่ะเกี่ยวกับ ประเด็นของการสอบบรรจุนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการในการสอบบรรจุเนี่ย เขามีความชัดเจนแล้วก็มีความรอบคอบนะคะ เขาจะมีการตั้งคณะกรรมการเป็นชุดๆซึ่งแต่ละชุดทำหน้าที่แตกต่างกันไปมีความชัดเจนมีหลักเกณฑ์อะไรที่ กำหนดไว้อย่างชัดเจนนะคะอย่างเช่นมีการตั้งคณะกรรมการรับสมัครสอบตรวจคุณสมบัตินะคะคณะกรรมการออกข้อสอบคณะกรรมการพิมพ์ข้อสอบซึ่ง คณะกรรมการเหล่านี้จะต้องมีการเก็บตัวเป็นความลับ จนกว่าจะสอบเสร็จจึงจะปล่อยตัวออกมา
ครับ
และห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ในระหว่างเก็บตัว เพราะว่าการข้อสอบรั่วนะคะหรือถ้าหากว่าเป็นข้อสอบที่มาจากส่วนกลางเขาก็จะตั้งเป็นคณะกรรมการรับข้อสอบแล้วก็จัดเก็บข้อสอบไว้ในตู้ที่มีการปิดผนึกอย่างแน่นหนานะคะ นอกจากนั้นยังมีคณะกรรมการจัดคนเข้าห้องสอบและมีการมีคณะกรรมการคุมสอบและที่สำคัญคือคณะกรรมการตรวจข้อสอบนะคะมีหลักเกณฑ์ที่ละเอียดรอบคอบมากตรวจกันหลายรอบจนกว่าจะมีความมั่นใจและเสนอต่อผู้บังคับบัญชาเป็นลำดับขั้นก่อนจะประกาศผลสอบนะคะจนมั่นใจแล้วถึงจะจัดทำประกาศผลสอบออกมาแล้วจึงประชาสัมพันธ์และก่อนจะประชาสัมพันธ์ก็มีการตรวจสอบกันอีกนะคะมีกระบวนการตรวจสอบก่อนประชาสัมพันธ์ด้วย ซึ่งการประชาสัมพันธ์ผลผลสอบเนี่ยก็จะประชาสัมพันธ์ไปยังช่องทางต่างๆเช่นการปิดประกาศการลงเฟซการลงเว็บไซต์นะคะ
ครับกรณี มีคำถามนะครับบอกว่าเป็นไปได้ไหมกรณีที่คือเขาเรียกว่า พิมพ์ชื่อผิด
อ๋อโอเคค่ะมันเป็นไปได้นะคะกรณีพิมพ์ชื่อผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ มันก็มีกระบวนการสอบทานนะคะ ถ้าผิดแล้ว ผ่านไปถึงขั้นประกาศผลมันเป็นการสะเพร่าอย่างร้ายแรงนะคะมันเป็นความพลาดของคณะกรรมการพิมพ์รายชื่อประกาศผลสอบทั้งคณะนะคะ เพราะว่าก่อนจะประกาศผลต้องมีการตรวจสอบอย่างรอบคอบนะคะ คีย์เลขผิดก็เป็นไปได้ แต่คุณจะไม่ตรวจตรวจทานเลยเหรอ อันนี้คือความผิดพลาดนะคะ
คือความหมายกำลังจะบอกว่ากระบวนการการ เปิดรับสมัครแล้วก็ไปจนถึงการสอบเนี่ยมันชัดเจน
ชัดเจน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
มีรูปแบบที่ชัดเจนมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนรอบคอบมีเขาทำขั้นตอนของ
ครับ
อ่าเขาทำเขาทำขั้นตอนไว้อย่างรัดกุมค่ะ
ทีนี้ ทีนี้กระบวนการการประกาศเนี่ยคือมันมีกี่ขั้นตอนกันแน่เพราะว่าดูจากข้อมูลจากโลกโซเชียลตามเพจตามเฟซตาม ติ๊กต็อกหรือว่า YouTube เนี่ยนะครับรู้สึกมันมันเป็นประเด็นดราม่ามันเป็นประเด็นเดือดที่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนำมาพูดคุยนำมาเสวนากัน สรุปแล้วเนี่ยนะครับในแง่คิดมุมมองส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยคิดว่ายังไง
ในเรื่องของการประกาศผลสอบนะคะประกาศไปแล้วโอกาสผิดก็มีแต่ถ้าแต่ถ้าผิดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะเป็นความผิดพลาดที่ขาดการทบทวน
ใช่ ทีนี้ก็มีคำถามบอกว่ามันเกิดการทุจริตหรือไม่ในแง่คิดมุมมองของอาจารย์เนี่ยคิดว่ายังไง
เกิดการทุจริตหรือไม่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ตามข้อเท็จจริงค่ะอันนี้ต้องมีการสืบมีการสอบข้อเท็จจริง
เขาบอกว่าหลังจากชื่อหายเนี่ยมันมีชื่อของน้องปิยโสภาโผล่ขึ้นมาแทนที่และที่สำคัญนามสกุลของน้องปิยโสภาเนี่ยเป็นนามสกุลเดียวกับคนดังในพื้นที่จังหวัดสระแก้วมันมีความเป็นไปได้ไหมว่าเขาเรียกว่าเอาลูกเอาหลาน คือผลักคนอื่นออกเอาลูกเอาหลานมาเสียบแทนเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
กรณีนะกรณีนี้มองได้ทั้งบวกทั้งลบนะคะคนที่ชื่ออ่าคนที่นามสกุลเดียวกันมีกันมีเยอะค่ะ บางคนเนี่ยที่มาสอบเนี่ยก็ลูกหลานครูบาอาจารย์ทางนั้นที่เข้ามาสอบ
ครับ
นะคะเพราะว่าเขาอยู่ในในในสายงานนี้ใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้องเขาอยู่ในสายงานนี้เขาก็ดึงลูกดึงหลานเขาเข้ามาสอบมันเป็นไปได้อยู่แล้วค่ะที่นามสกุลจะซ้ำกัน
ครับ ครับ
และเด็กพวกนี้ก็จะก็จะมีโอกาสที่แบบว่าน่าจะสอบได้มากด้วยเพราะว่าเขาอยู่ในแวดวงพ่อแม่พี่น้องเขาอยู่ในแวดวงการศึกษาอันนี้ถ้ามองบวกนะคะ มันมัน มันก็จะไปเหมาว่าเขาเอาอ่าคนที่เอาชื่อมาเสียบเนี่ย จะไปเหมาว่าใช้เส้นสายทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะว่าเด็กคนนี้เท่าที่ทราบข่าวเท่าที่ติดตามมาก็คือ เด็กเขาก็เก่งนะคะเพราะเขาตอบสอบเออเขาตอบอาชีวะติดด้วย
ครับก็ตามข้อมูลข่าวสาร น้องปิยโสภาเนี่ยก็เป็น คนเก่งคนหนึ่งอันนี้คือตามที่ไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารแต่ประเด็นที่มันกำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่หนึ่งประกาศชื่อของครูเบญเบญญาภาเนี่ยขึ้นมาแต่ว่ามันอยู่ได้เพียงสามวันรายชื่อก็หายไปจากนั้นมีเจ้าหน้าที่ของสพม.สระแก้วเนี่ยนะครับก็ได้โทรศัพท์ไปหา น้องเบนหรือว่าครูเบนเนี่ยให้มาพูดคุยกันก่อนว่าอย่างนั้นทีนี้ขณะนี้นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการหรือว่า สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระแก้วเนี่ยเขาก็กำลังตรวจสอบอยู่น่าจะเวลา สิบโมงเช้าของวันนี้ก็น่าจะมีการแจ้งข้อมูลนะครับแต่ทีนี้ในเมื่อมันเกิดการผิดพลาดในกระบวนการการประกาศหรือว่าการเผยแผ่ประชาสัมพันธ์เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันเป็นยังไง
ถ้าผิดพลาดมันก็ต้องแก้ไขค่ะ
มันมีการดำเนินคดีกับเขาเรียกว่า
แก้ไข ถ้า
ผู้ที่ออกคำสั่งไหม
ถ้ามีการตั้งคณะกรรมการสอบออกมาแล้วมันเป็นความผิด นะคะมันมีการมีความเจตนามีมีเจตนาที่สอบไปในทางทุจริต
ครับ
นะคะมันก็ต้องผิดตามกระบวนการของอ่า เขาเรียกกระบวนการทางวินัยของของทางราชการอยู่แล้ว
อ๋อมันก็เป็นเรื่องของวินัย
ใช่ค่ะแต่เขาก็ต้องมีกระบวนการสืบ แล้วก็สอบ
ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมา
ค่ะ ใช่
ถ้าผิดก็ลงโทษ
ใช่ตามตามกระบวนการผิดตรงนี้
เออ
ถ้าเป็นทุจริตจริงๆก็ความผิดก็ร้ายแรงค่ะเป็นวินัยร้ายแรงค่ะ
ครับ ความผิดของข้าราชการครูหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการมันมีกี่ระดับครับอันนี้ขอความรู้
อ่าก็มี แบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะมันเป็นโทษวินัยร้ายแรงกับกับไม่ร้ายแรง
ครับ อ๋อ
นะคะ
ครับ
ค่ะถ้าวินัยร้ายแรงก็จะเป็นอ่าไล่ออก กับปลดออกนะคะถ้าไม่ร้ายแรงก็มันมีตามระดับขึ้นไปเช่นอ่าตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนภาคทัณฑ์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ในแง่คิดมุมมอง ว่าวันนี้คณะกรรมการที่เขา สอบในเรื่องนี้ เขาจะฟันธงเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องของการทุจริตหรือว่าเป็นเรื่องของการประกาศชื่อผิดในแง่คิดมุมมองของอาจารย์คิดยังไง
ถามว่าแง่แง่คิดมุมมอง มันเป็นไปได้ทั้งสองทาง นะคะเพราะจากประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยการพิมพ์ผิดเนี่ยเกิดขึ้นได้ นะคะเพราะว่า
ครับ
เ เคยได้รับการแต่งตั้งนะคะให้ให้เป็นเจ้าหน้าที่พิมพ์รายชื่อเหมือนกัน
ครับ
ก็เคยพิมพ์ผิดนะคะแต่ว่าผิดแล้วจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นกรรมการเหนือขึ้นไปกว่าเราเนี่ยเขาจะสอบทาน ก่อนที่จะประกาศออกไปนะคะเป็นไปได้ค่ะที่พิมพ์ผิด
ครับ
หรือถ้าจะมองในแง่ลบมองเป็นทุจริต มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเป็นไปได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผ่านกระบวนการสืบแล้วก็สอบจนพบข้อเท็จจริงนะคะ ถึงจะฟันธงได้ เราจะฟันธง โดยที่ ไม่ไม่มีข้อเท็จจริงมาประกอบเลยมันไม่ได้ค่ะ
อันนี้ก็คืออาจารย์ไม่กล้าฟันธงพูดง่ายๆ
ไม่กล้าฟันธงพูดเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงในเชิงลึก
ครับแต่ว่าโลกโซเชียลตอนนี้มันร้อนระอุแล้วว่ามันเดือดเออองศาแทบแตกทีเดียวเพราะว่าพี่น้องประชาชนส่วนมากเขามองไปในลักษณะของเกิดการทุจริต ในพื้นที่สพมจังหวัดสระแก้วนะครับตามที่ผมนนวินได้ไปติดตามค้นคว้าข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับมันก็เป็นประเด็นนะครับเป็นประเด็นที่ทำให้ เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ในแวดวงของการศึกษาเนี่ยก็คิดหนักเหมือนกันนะครับถามว่ามันเคยมีไหมคดีเรื่องทุจริตเรื่องแบบดึงเขาเรียกว่าลูกตาสีลูกตาสาลูกชาวนาออกมาแล้วเอาเขาเรียกว่าลูกผู้มีกินหรือว่ามีชื่อเสียงผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เขาไปเสียแทนเนี่ยถามว่ามีไหมในประเทศไทยเนี่ยมันมีพี่น้องแต่ว่าครั้งนี้ก็ตามที่อาจารย์ท่านได้บอกนะครับก็ไม่กล้าฟันธงถามว่าผมกล้าฟันธงไหมผมก็ไม่กล้าฟันธงแต่ที่นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่มันเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนโลกออนไลน์โลกโซเชียลเนี่ยกำลังเดือดนะครับตามเพจตามเฟซตาม TikTok ห้องไลน์ต่างๆเนี่ยโอ้โหซัดกันโครมโครมนะครับก็โจมตีนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับในแง่คิดมุมมองของผมนะครับอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่เข้าข้างใครนะครับคือฟันกันตรงๆคุยกันจะๆน่าจะเกิดจากการผิดพลาดในเรื่องของกระบวนการเผยแผ่ข้อมูลข่าวสารก็คือการพิมพ์รายชื่อนั่นเองอันนี้เป็นแง่คิดมุมมองของผมส่วน ข้อที่จริงมันจะเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยววันนี้เราคงจะมีข้อมูลได้ทราบกัน